จ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ชาวยูทูบเนาะค่ะเนาะ กลุ่มเลี้ยงหมูนำกันค่ะ มื้อนี้ยายสิพามาเบิ่งหมู หมูยายชุดนี้เป็นลูกของแม่แดงต้อย เพิ่งนำลงขุนค่ะ หมูนี่เพิ่นได้เดือนหนึ่งกับอีก 10 มื้อ หมูชุดนี้ยายหย่านมช้าเนาะค่ะ เพิ่นได้เดือนหนึ่งกับอีก 3 มื้อยายจั่งได้หย่านม เพราะว่าคอกขุนเฮาบ่ว่าง เฮาก็เลยหย่านมช้า อันนี้หย่านม เพิ่งหย่านมมาได้ 4-5 มื้อจ้ะ หมูนี่ได้เดือนหนึ่งกับอีก 5 มื้อจั่งได้หย่านม เพราะว่าคอกเฮาบ่ว่าง บาดนี้ตามปกติแล้ว มือใหม่เนาะค่ะ มือใหม่หัดเลี้ยง กะเบิ่งไว้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ ค่ะ หย่านมนี่บ่ต้องให้ถึงเดือนดอกค่ะ ตามที่จริงหมูน้อยนี่ เฮาสิหย่านม สำหรับยายสิหย่านมอยู่ที่ปกติน่ะ สิหย่าอยู่ที่ 25 วัน แต่ชุดนี้ยายหย่าช้าไป เพราะว่าคอกเฮาบ่ว่าง ก่อนหย่านมเนาะค่ะ เฮาสิมาเว้าเรื่องก่อนหย่านม หรือหมูน้อยหลังคลอด หมูน้อยหลังคลอด ตั้งแต่มื้อเพิ่นคลอดออกจากแม่เพิ่นนี่ เฮาฉีดยาจักเทื่อ ฉีดยาหยังแหน่ก่อนสิได้เอาลงขุนจ้ะ ยายสิเว้าสู่ฟังสำหรับยายเด้อ สำหรับเพิ่นคลอดออกมาได้ 3 มื้อ เฮาก็สิฉีดธาตุเหล็กเนาะจ้ะ ฉีดธาตุเหล็กตัวละ 1 ซีซี พอฉีดธาตุเหล็กแล้ว หมูได้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง เข้าอาทิตย์ที่ 2 ยายก็สิฉีดยาบำรุงเนาะค่ะ เป็นคาโตซาน แล้วก็อาทิตย์ที่ 3 อาทิตย์ที่ 3 นี่คือหมูได้ 21 มื้อ หรือ 22 มื้อ ยายสิฉีดอีก ยาบำรุงอีกทีหนึ่ง เป็นคาโตซาน แล้วก็พอหมูได้ 25 มื้อ ยายก็สิหย่านม หย่านมแล้ว ยายก็สิมาอนุบาลไว้ ก็อนุบาลในคอกขุนนี่ล่ะค่ะ ก็พอหมูได้ครบเดือนเต็ม 1 เดือนเต็ม เฮาก็ฉีดวัคซีนให้เพิ่นอีกเป็นเข็มที่ 4 จ้ะ สำหรับหมูหลังคลอดนี่ ยายสิฉีดยาอยู่ที่สี่เข็ม คืออาทิตย์แรก ภายใน 3 มื้อน่ะ หลังคลอดนี่สิฉีดธาตุเหล็ก อาทิตย์ที่ 2 ฉีดวิตามิน อาทิตย์ที่ 3 ก็ฉีดวิตามิน พอดีหมูอาทิตย์ที่ 4 เต็มอาทิตย์ เต็มอาทิตย์ เต็มเดือนพอดี เฮาก็สิฉีดวัคซีนจ้ะ นี่ล่ะ สำหรับหมูน้อย หรือที่เฮา สำหรับการจัดการหมูน้อยหลังคลอดเนาะค่ะเนาะ จนฮอดมื้อลงขุน เฮาสิฉีดยาอยู่ที่สี่เข็ม แล้วก็เฮาลงขุนได้ประมาณ อันนี้สำหรับยายเด้อ เฮาสิลงขุนได้ประมาณเดือนหนึ่ง หรือครึ่งเดือน เฮาก็สิฉีดอีกทีหนึ่งคือ ยาถ่ายพยาธิจ้ะ พอหมูลงขุนแล้ว เฮาก็สิฉีดยาถ่ายพยาธิ ฉีดยาถ่ายพยาธิแล้ว ถ้าหมูเฮากินอาหารบ่เก่ง เฮาก็สิตามไปด้วยยาบำรุงอีกเข็มหนึ่งจ้ะ นี่คือการจัดการหมูน้อยหลังคลอดนะคะ ยายสิเฮ็ดแบบนี้ แล้วเพื่อนๆ เฮ็ดคือยายบ่ ฉีดคือยายบ่ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปให้ยายฮู้แหน่เด้อ ว่าเฮ็ดคือยายบ่ ยายเฮ็ดแบบนี้มันเป็นจั่งใด ถืกบ่ แต่สำหรับยาย ยายสิเฮ็ดแบบนี้ ค่ะ ก็ฝาก สำหรับคลิปนี้ก็ให้เบิ่งหมูยาย ให้เบิ่งหมูน้อยยายเนาะ เอาหย่านมช้า เพราะว่าเฮาบ่มีคอกขุน คอกขุนเฮาบ่ว่าง ถ้าพี่ๆ น้องเพื่อนๆ ทั้งหลาย ก็อย่าหย่าช้าคือยายเด้อ เพราะว่าน้ำนมแม่เพิ่นน่ะ ถ้าเพิ่นได้เดือนกว่าแล้ว น้ำนมก็สิบ่ค่อยดีปานใด หมูเฮาก็สิขี้ไหล ถ้าน้ำนมเพิ่นจืด เพิ่นจางแล้ว อันนี้ยายหย่าช้า เพราะว่ายายบ่มีคอก คอกขุนบ่ว่าง แต่ว่าเพิ่นก็กินอาหารเก่ง หมูยายกะบ่ท้องเสียดอกค่ะ นี่แหละคือ ก็ฝากกดติดตาม ฝากติดตามยาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจให้ยายแหน่เด้อค่ะเด้อ ถ้าเป็นจั่งใดก็ได้ คอมเมนต์มาหลายๆ แหน่ ใต้คลิปให้ยายแหน่ ว่ายายเฮ็ดนี่มันเป็นจั่งใด มาแลกประสบการณ์กันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายก็ฝากไว้แค่นี้ละค่ะ เพิ่นก็กินแล้วเพิ่นก็ไปนอน กินอาหารเก่งค่ะ หมูรุ่นนี้ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ